ยินดีต้อนรับสู่ JS CAR REVIEW วันนี้เราจะพาคุณไปสำรวจ Isuzu D-Max สองพันยี่สิบห้า ใหม่ล่าสุดรถกระบะที่ยังคงพัฒนาอย่างต่อเนื่องทางด้านพละกำลัง ความน่าเชื่อถือและความสะดวกสบายไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนพันธุ์แท้ของ D-Max หรือเพิ่งเริ่มรู้จักแบรนด์ Isuzu รุ่นใหม่นี้มีอะไรหลายอย่างที่น่าสนใจมาก มาร่วมเดินทางไปกับเราตอนนี้เลย เพียงแค่เห็นครั้งแรก D-Max ใหม่ก็ดูดุดันและทันสมัยมากขึ้น เป็นการพัฒนาจากรูปลักษณ์ที่แข็งแกร่งแบบดั้งเดิม สู่ดีไซน์ที่ล้ำสมัยมากขึ้นกระจังหน้าใหม่ที่ดุดันโคมไฟหน้าเลดที่เฉียบคมเสริมความเท่และดูไฮเทคอย่างเห็นได้ชัด Isuzu ผสมผสานความแข็งแรงกับความหรูหราได้อย่างลงตัวทำให้รถคันนี้เหมาะทั้งกับงานหนักหรือขับใช้งานในเมือง ในส่วนของเครื่องยนต์ D-Max ยังคงให้พละกำลังเต็มเปี่ยมมีตัวเลือกเครื่องยนต์ดีเซล สามจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบที่มอบแรงบิดมหาศาลเหมาะสำหรับการลากจูงหรือบรรทุกหนักแบบไม่เหนื่อย และยังมีเครื่องยนต์ดีเซล หนึ่งจุดเก้า ลิตรสำหรับผู้ที่เน้นความประหยัดน้ำมัน ทั้งสองเครื่องยนต์ได้รับการปรับปรุงให้ประหยัดและปล่อยมลพิษน้อยลง พร้อมกับการตอบสนองที่ดีขึ้นไม่ว่าจะในเมืองหรือทางออฟโรด เมื่อ Inside Out เข้าสู่ภายในห้องโดยสารคุณจะพบว่าการตกแต่งของ D-Max มีความหรูหราและทันสมัยมากขึ้น วัสดุภายในแบบนุ่มพื้นผิวที่ดูดีพร้อมกับหน้าจอสัมผัสขนาด เก้า นิ้วที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto อีกทั้งยังมีฟังก์ชันเชื่อมต่อครบครันที่ตอบโจทย์ทั้งเรื่องงานและความบันเทิง เบาะนั่งกว้างสบายโดยเฉพาะรุ่น Double Cab ที่รองรับการเดินทางไกลได้อย่างดีเยี่ยม อีกหนึ่งจุดเด่นของ D-Max สองพันยี่สิบห้า คือระบบความปลอดภัยที่จัดเต็มมีทั้งระบบเบรกอัตโนมัติเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน ระบบเตือนออกนอกเลนควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนจุดอับสายตา และระบบเตือนเมื่อมีรถตัดผ่านด้านหลัง ซึ่งทำให้ผู้ขับขี่มั่นใจในทุกสถานการณ์ไม่ว่าจะอยู่บนทางด่วนหรือซอยแคบๆ ในเรื่องสมรรถนะออฟโรด D-Max ใหม่ไม่ทำให้ผิดหวังด้วยโครงสร้างแชสซีแบบ Ladder Frame ที่แข็งแรงพร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ Differential Lock และระบบควบคุมการลื่นไถลที่ช่วยให้ข้ามสิ่งกีดขวางต่างๆ ได้อย่างมั่นใจไม่ว่าจะเป็นโคลนลูกรังหรือทางชัน ความประหยัดน้ำมันก็ดีขึ้นด้วยการปรับปรุงน้ำหนักตัวรถและแอโรไดนามิก ระบบเกียร์ทั้งแบบธรรมดา หก สปีด และอัตโนมัติ หก สปีด ถูกปรับให้ตอบสนองนุ่มนวลและควบคุมได้ดีขึ้นอีกด้วย อีกหนึ่งสิ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้คือความทนทานของรถ Isuzu D-Max ซึ่งขึ้นชื่ออยู่แล้วรุ่นใหม่นี้ยังคงสานต่อคุณภาพนั้น ไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างที่แข็งแรง โครงรถที่ทนต่อการกัดกร่อน หรือวัสดุภายในที่ทนต่อการใช้งานหนักๆเจ้าของหลายคนยืนยันว่าใช้งานได้ยาวนานนับแสนกิโลเมตร สำหรับผู้ที่ต้องการใช้เพื่อการพาณิชย์ D-Max ก็ยังตอบโจทย์เต็มที่ด้วยกระบะท้ายที่กว้างแข็งแรงมีจุดยึดสัมภาระหอลายจุดและอุปกรณ์เสริมให้เลือกมากมาย เช่นพื้นปูกระบะ roll bar หรือแคปปิดกระบะรองรับน้ำหนักได้มากเหมาะกับเกษตรกรผู้รับเหมาหรือสายลุยตัวจริง สรุปแล้ว Isuzu D-Max สองพันยี่สิบห้า ไม่ใช่แค่การอัปเกรดแต่มันคือการพลิกโฉมรถกระบะที่เคยแข็งแกร่งและเชื่อถือได้ วันนี้ได้เติมเต็มด้วยความสบาย เทคโนโลยีและความปลอดภัยในระดับสูงกลายเป็นรถที่เหมาะทั้งใช้งานในชีวิตประจำวันและการผจญภัยนอกเมือง ไม่ว่าคุณจะหารถไว้ใช้งานหรือเป็นเพื่อนร่วมทางที่ไว้ใจได้ D-Max รุ่นนี้คือตัวเลือกที่ควรพิจารณา ขอบคุณที่รับชม JS Car Review หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ว่าคุณคิดอย่างไรกับ Isuzu D-Max สองพันยี่สิบห้า แล้วเจอกันใหม่ในรีวิวหน้า ขับขี่ปลอดภัยและใช้ชีวิตให้คุ้มค่า